ผมเคยทำนายทายทักทุกเรื่องแล้วมันเป็นความจริงขึ้นมาทุกเรื่องไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด เรื่อง แล้วเรื่องนี้ผมก็เคยทำนายทายทักเอาไว้ตั้งแต่ วันที่สามสิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ เอ่อยาวนิดนึงนะครับ หก หกนาทีครึ่งแต่อยากให้ฟัง นะครับเป็นเรื่องชุดสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิที่ผม เคยพูดให้ฟัง เมื่อวันที่สามสิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับเชิญฟังครับยาวนิดนึงแต่ว่าอยากจะให้ได้ฟังกัน
บินสุวรรณภูมิถ้าจะพูดเรื่องคอร์รัปชันนี่พูดไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่จบนะ เพราะว่ามันเป็นอภิโคตรมหาโกง ในประวัติในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ถ้าเราเอามูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านเป็นตัวตั้ง เราคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หักออกไปเนี่ย สี่หมื่น กว่าล้านบาท ไม่ใช่เรื่องเล็กนะนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่า อย่างนี้ดีกว่าแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรก สนามบินสุวรรณภูมินั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงขณะนี้ผีเข้าผีเข้าป่าช้าแล้วเข้าสารเป็นเข้าสุขแล้ว ก็ยอมรับกันว่าต้องมีสนามบินสุวรรณภูมิ ต้องถือว่าติดหนึ่งในสิบของโลกในลักษณะความอลังการแบบนั้น
ค่ะ
นะฮะก็เป็นสิ่งซึ่ง เราจำ ไม่ไม่
คำว่าจำ
ไม่เหมือนกันถูกบังคับให้ภูมิใจ นะฮะ เป็นศาสตรา ก็ดีใจแต่ในท่ามกลางความดี อาจารย์ได้เนี่ย คน ต้องแทงคนข้างหลังไปกี่คน ใจว่าที่มึงเป็น ไม่ไหวว่ะเหมือนกัน สนามบินติดหนึ่งในสิบ แต่พอเราหลับ ที่ ด้วยความสง่าผ่าเผย มันติดหนึ่งในสิบด้วยความอัปยศอด ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ของสมัยยุครัฐบาล มาเล่มหนึ่งชื่อน้องงูเห่าโคตร ดูให้ดีๆ เนี่ยผมยังจำได้เลยว่าคำ เขียนยังไงเขียน ว่าชั่นในประเทศไทยเป็นปัญหา รูปแบบที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ที่คนในสังคม คุณใกล้ชิด คนที่คุณใกล้ชิด ต้องศรัทธาก็อาจจะกระทำเสียเองโดย คือตัวการคอร์รัปชันของบ้านเมือง ถึงวันนี้ถ้าคน หน้ากากโจรปล้นชาติในครา จะหยุดยั้งขบวนการโกงชาติได้แล้ววันนั้น อาจจะมาเยือนประเทศไทย เป็นอีก ทุจริตคอร์รัปชันที่กินกัน ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วคุณทักษิณจะมาว่าผมไม่ รัฐบาลชุดพรรคประชาธิปัตย์ เรื่องหนองงูเห่า เนี่ย เยอะเหลือเกิน สภา พอมีเสียงวิวเข้าหน่อยก็หลบ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลย เอาเอาสั้นๆมันเริ่มจากการ บรรดา สภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ที่เขาเรียกว่า เอ็น อี เอส ดี บี ใช่ไหมสภาพัฒน์
ค่ะเอ็น อี เอส ดี บี ค่ะ
คุณรู้ไหมฉายาสภาพัฒน์เนี่ยผมตั้งว่าไง
อะไรคะ
ไอ้เสือคล้อย ผมจะทำนายต่อ
ทำไมหรอ
ว่าสนามบินหนองงูเห่า ไม่เกินห้าปีรันเวย์จะทรุดหมด ผมจะบอกให้รู้ทำไมถึงจะทรุด
ค่ะ
ผมจะทำนายไว้เดี๋ยวนี้จดเอาไว้เลยผมหกสิบเจ็ดผมคิดว่าไอ้ห้าสิบเจ็ด หกสิบสองยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยืนยันนะ
ยังไม่ตาย
จำได้หรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องที่เคยตามรายการผม ผมบอกว่า ชื่อหนองงูเห่ามันเป็นหนอง หนองเนี่ยคือที่อมน้ำ ดอนเมืองมันเป็นที่ดอน